กันแวบเลยเนาะ
ฮะ
ไม่ได้ยินไม่รู้ว่าอะไร
ไม่เห็นรถนวินยอดเลย มองได้ไงเราโหนะซัดกันฝุ่นท่วมไปเลย อิ่มไหมกินฝุ่นอยู่อะ เดี๋ยวรอให้วันรถผมขึ้นมาแล้วกัน
ตรงเนี้ย
ปล่อยให้นายอดฟรีขี้ดินเล่นอยู่แถวนี้แหละ
อันนี้ ไก่จอดเลยจอดไว้จอดไว้จอดไว้ก่อน
มานู่นแล้ว
ให้รถตู้ลงไว้ก่อนไง จะได้เห็นชัดๆ ซัดน้ำบาน
น้ำร้าน
โอ้โห